คุณผู้ชมครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาเล่าให้ฟังฮะเขาขับรถอยู่ดีๆนะ รถดับ
อ่ะ
ปกติไหม
รถเสียเหรอฮะ
ไม่รู้ปกติไหมถ้าขับอยู่แล้วมันดับ
อ่ะ ก็รถเสียไงพี่
ดับทีนึงก็โอเคนะไม่มีอะไรเฮ้ย
อ่ะ ครับ
ทำไมดับอีกแล้ว
อ๋อเอาก็เข้าศูนย์นี้ต้องเข้าศูนย์แล้ว
เธอก็เลยไปเข้าศูนย์นะคุณผู้ชมปรากฏว่าช่าง
ครับ
ในศูนย์
ครับ
บอกว่า รถคันนี้ครับมีอุปกรณ์ปริศนา
เฮ้ยพี่
ไม่ได้มาจาก
อีกแล้วเหรอ
ต่างดาว
เอ้ย
แหมเราก็รีบตกใจ
เอ้ย
เธอบอกว่ามาจากแฟนเก่าเธอ
ฮะ
แอบมาติดเอาไว้คุณผู้ชม
ครับ
แล้วอุปกรณ์อันนี้น่ากลัวมากคือสามารถสั่งดับรถได้ด้วย
ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์แต่นี่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
นี่ฮะ เนี่ยเอาไปติดเอาไว้อะ
เฮ้ย
อุปกรณ์ตัวนี้นะใส่ซิมการ์ดได้ด้วย
ครับ
เขาถึงรู้ไงอยู่ไหนไปไหนบังคับได้ทางมือถือ
โอ้
นี่เธอบอกช่างบอกอ้าวตายแล้วทำยังไงดีอะเขามาแอบติดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบได้นะฮะไออุปกรณ์นี่นะถ้าหากว่าคุณขับอยู่ทำให้รถดับได้
โอ้ ครับผม อืม
ถ้าหากว่าคุณจะสตาร์ทรถออกไปไหนไม่รู้แต่เขาไม่อยากให้ไป
ครับ
คุณจะสตาร์ทไม่ติด
โอ้
เป็นไงสั่งได้ทางมือถือ
อืม
นะฮะทางศูนย์รถเนี่ยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเอาออกให้
ครับ
ก็ถามเธอว่าแล้วเธอจะเอายังไงต่อ
เออ
แจ้งความสิคะ
เขาต้องแจ้งสิครับผม
แจ้งความฮะเพราะเธอบอกว่าเลิกกันไปแล้ว
โอ้
แต่ผู้ชายคนนี้นะครับไม่ยอมเลิกเอาฟังหน่อยพฤติกรรมของเขามีอะไรบ้างคุณผู้ชม
อืม
ทำร้ายร่างกาย ตัดผมเธอนะ
เฮ้ย
ทำลายข้าวของ ทุบทีวี
ครับ
แล้วก็มีติดเครื่องดักฟังที่ power bank มาก่อนแล้วด้วย
เฮ้ย
ก่อนที่จะมาติดที่รถ ดูสิ
อ๋อ
เป็นไงอ่ะเธอบอกมาโพสต์ไว้จะได้เตือนภัยทุกคนว่าถ้าหากว่าคุณขับรถอยู่แล้วรู้สึกแปลกๆมันสตาร์ทไม่ติด
ครับ อ๋อ ครับ
มันขับอยู่แล้วมันก็ดับหรือระบบของรถมันรวน
อ๋อ ครับ
เข้าศูนย์ก่อนเลย
เช็คก่อนเลย
ให้เขาเช็คซิมีใครแอบมาติดอะไรไว้ที่รถเราหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องที่โอ้โหใหม่มากจริงๆพี่
อะไรกันอ่ะ
คือ ตอนแรกเราก็คือรถทุกคันมันจะมี ECU ใช่ไหมพี่คือมันเป็นระบบควบคุมคือเหมือนพูดง่ายๆว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของรถ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะมีอุปกรณ์ที่สามารถไปควบคุมผ่านมือถือเหรอหรือว่าผ่านอุปกรณ์อื่นๆอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆที่สามารถควบคุมรถให้ดับได้อะไรแบบเนี้ย
ปรากฏว่ามันมีแล้ว
โอ้
โอ้โห
อันตรายมากอันนี้อันตรายมากอันนี้ต้องเตือนภัยเลยแต่ไม่รู้จะเตือนยังไงเหมือนกันนะพี่เพราะว่า
โอ้พูดยากจริง
พูดยากจริง
ยังไงจะต้องเข้าศูนย์ทุกหนึ่งอาทิตย์ก็คงไม่ใช่นะ
เปิดฝากระโปรงรถดูก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปดูตรงไหนอ่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่พี่
ผู้ชายเราเลยยังไม่ค่อยรู้เลย
ครับ
ผู้หญิงอะยังไงอะเปิดไปเจอรถรุ่นเก่าเจอแต่นมหนู
อ๋อ ทุกวันเนี้ยเปิดถังน้ำมันกับหน้าฝากระโปรงรถอะผมยังเปิดผิดเลยพี่
เปิดยังไงอะ
อ่ะเปิดจะไปเติมน้ำมันเปิดฝากระโปรงรถ IQ ผมอยู่ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วก็โมโหนะทำไมยังมาเด็กปั๊มไม่เติมให้สักที เขาเปิดไม่ออก
เขาก็จกอยู่นั่นแหละ
ไปข่าวอื่นเถอะ
ก็บอกไปแล้วไง
ไปข่าวอื่นเถอะ